Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats นะครับ วันนี้เรามาลุยด่านยิบย่อยนะ ชื่อด่านว่าความลับผู้อาวุโสวงเล็บไร้ปานี จริงๆผมเล่นด่านนี้ไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่ว่าใช้เวลาเล่นประมาณ 2-3 รอบอะเพราะว่าครั้งแรกที่เล่นนะผมไม่ได้เอาตัวตีคริมาเลยครับ ทำไมใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ มันมีตัวโลหะอยู่ตัวนึง รอบนี้ก็เลยจัดตัวตีคริมาเลยครับ และนอกจากตัวตีคริแล้วเนี่ยด่านนี้มันยังต้องใช้แมวปลาหมึกที่ป้องกันเวฟด้วยนะ หรือหยุดเวฟนั่นแหละ ด่านนี้หรือเปล่าอ่ะที่มัน drop ผลไม้อาวุโส ใช่ไหม เนี่ย นี่คือสาเหตุที่ผมต้องเอาแมวปลาหมึกมาครับเพราะว่ามันมีไอโคอาล่าแดงที่มันตีเวฟสุดจอ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวแมวจิ๋วเรามันจะไปหมดเลยครับ แมวกระจอกเราเนี่ย แต่ โอ้โห เดี๋ยว นานาโฮปิวไปแล้วเรียบร้อย คือจริงๆมันความยากมันไม่ได้อยู่ที่ด่านนี้ครับ มันอยู่อีกด่านหนึ่งก็คือด่านพิเศษที่จะมาหลังจากที่เราชนะด่านนี้แล้วครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะแรนดอมธาตุมาให้เราอะเดี๋ยวดูนะ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ธาตุที่เราต้องสู้อะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเจอธาตุเทพ ตอนที่ชนะไปอะนะ เดี๋ยวดูรอบนี้ซิว่าจะเจอธาตุอะไร ชื่อด่านว่าหัวใจของความมืดมิดนะครับ เฮ้ย ทำไมชื่อด่านไม่เหมือนกัน อ๋อ มันเลย drop ยากใช่ไหม เพราะว่ามันมีด่านแบบนี้ใช่ไหม มัน random แล้วคือไม่ได้เอาตัวที่แบบสู้กับธาตุดำมาเลย จะมีตัวอะไรที่ธาตุดำโหดๆบ้างอะถ้าเป็นพวกบันบันหรือราชาปีศาจสีดำอะยังพอสู้ได้ครับ แต่ตัวอื่นผมไม่แน่ใจ โอ้แต่ถ้ามันมีไอตัวหมูป่าดำมาคือจบเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่มีตัวหยุดธาตุดำครับถ้ามาแค่นี้ยังพอสู้ได้ แต่ถ้าหมูป่าดำมาตัวเดียวคือนั่นไง ดูนะมันขวิดหมดอะ ตัวไหนก็ปลิวหมดครับ ถ้ามันใกล้ป้อมนี่คือผมออกเลยนะ ไม่เอาก็ได้ผลไม้เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแมวเราให้เก่งกว่านี้ดีกว่าเราค่อยมาสู้เราไม่รีบอัพแมวไง ไปกดออกดีกว่าครับสู้ไม่ได้ ด่านยิบย่อยด่านที่2ครับโบราณคดี501วิธีการทำไมผมถึงเอาด่านนี้มาให้ทุกคนได้ดูรู้ไหมเพราะมันมีจระเข้ดำอีกแล้วธาตุดำนี่ตัวปัญหาจริงๆครับ มาเดี๋ยวมาลุยกัน ด่านนี้คือเอาจริงๆก็เล่นหลายรอบเหมือนกันนะครับ นอกจากจระเข้ดำแล้วถ้าจำไม่ผิดมันจะมีไอ้ นกพุ่ง ซึ่งมีทั้งนกพุ่งธรรมดาแล้วก็นกพุ่งซอมบี้ด้วยนะ ถามว่าชนะไหม เดี๋ยวมาดูกัน นะ <laughs> มีปลาซอมบี้ด้วย ตอนแรกนะไอ้ถ้าบนโลกแห่งความจริงอะ ไอ้ปลาตัวเนี้ยมันเคยออกข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่แบบมันลอยขึ้นมาใช่ไหม ตอนแรกผมนึกว่า ด้วยความที่มันอยู่น้ำลึกมากๆอะผมก็นึกว่ามันจะตัวใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอไปดูไอ้ตอนที่เขาเอาภาพจริงมากับภาพตอนที่คนถ่ายมา ตัวมันจิ๋วเดียวเองนะมันไม่ได้ใหญ่มากนะ หรือมันเป็นลูกมันหรือเปล่า ไม่แน่นะอาจจะแบบ ไซส์ที่เราได้เห็นนะมันอาจจะเป็นตัวเล็กก็ได้นะครับอาจจะมีตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ ไฟมันก็คือเอาไว้ล่อปลาเล็กๆตัวอื่นมา แล้วก็งาบ <laughs> ก็ตามวัฏจักรสัตว์นะเนาะตามกฎห่วงโซ่อาหาร สัตว์ใหญ่ก็กินสัตว์เล็ก สัตว์เล็กกินพืช พืชกินปรสิตใช่ไหม วนกันไป ประมาณนั้น เอาละ เราเตรียมพร้อมกันหรือยังนี่มาแล้วครับ จระเข้ตัวนี้ มันโจมตีเดินหน้าแล้วถอยหลังอ่ะมันต้องหาวิธีจัดการผมว่านะ ต้องใช้แมวระยะไกลในการโจมตีหน่อย เนี่ยเห็นปะมันงาบแต่ว่าระยะการโจมตีของเรามันจะไม่ถึงมันไง แคสลี่ยังไม่ทันจะโจมตีก็ปลิวแล้วครับกำลังง้าง คือแมวทุกตัวของเรามันแบบ มันลีลา ถ้ามันโจมตีเลยมันก็จะดีกว่านี้ครับแต่บางทีมันลีลาเกินไปอ่ะ แล้วด่านแรกผมผ่านมาได้ยังไงวะ ใช้ตัวอะไรสู้ <laughs> จำไม่ได้ อันนี้มันเป็นด่าน 501 วิธีการไง มันยังมีอะไรอีกอะวิเคราะห์เหรอ ไม่น่ารอด เพราะถ้ารอดจะไม่น่าจะอยู่ในสภาพนี้ นะครับ นกพุ่งแล้ว พุ่งแรงด้วยนะ damage แรงไม่ใช่พุ่งแรง damage แรงแต่ว่ามัน ฟื้นคืนชีพได้ไงพุ่งทีเดียวตุยแต่ว่าฟื้นคืนชีพได้แมวหินแมวแก้วเราน่าจะประมาณนี้นะ แบบ ไปชนปุ๊บแตกปุ๊บคืนรูปมาใหม่ ขอปรับทีมหน่อย บาฮามุดได้ไหม บาฮามุดน่าจะโดนโจมตีไปก่อน ตัวอื่นนะ ตัวไหนที่พอจะสู้ได้บ้าง ไซเบอร์พัง ไซเบอร์พังน่าสนใจ ไซเบอร์พังมันชะลอเนอะทำให้แมวตัวอื่นสามารถช่วยโจมตีได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่จังหวะด้วย ขอลองก่อนนะครับ มา ตั้งแต่ได้แมวกลวยมารู้สึกว่าการสู้กับเจ้าอาโกะแล้วก็ทาสซาก ค่อนข้าง ดีขึ้น แต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ไอ้ชะมดอากุแล้วก็ปลาตัวนี้นะ แต่ปัญหาคือมันอยู่ที่ไอ้จระเข้นี่แหละ หรือว่าผมต้องใช้ แมวเศรษฐีแล้วก็มือปืนซุ่มยิงด้วย พอมีอยู่นะ เพราะว่าเก็บจากไอ้ด่านมือทองอ่ะ แล้วก็เอาไปสุ่มตัวนำโชคใช่ไหมฮะ หรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ลัคกี้อ่ะ ลัคกี้แคปซูลประมาณนั้น ป่าอะไรจระเข้ เนี่ยความยากอยู่ที่ตัวนี้แหละ เฮ้ยเหลือจระเข้ตัวเดียวโอเคมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ เพราะถ้ามีไอตัว นกพุ่งว่ะ ไปแล้ว อิสนากิไปแล้วแต่ว่า น่าจะได้ damage ไปหลายอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวเนี้ย ซอมบี้เนี่ยซอมบี้จิ๋วอะ เดี๋ยวรอครับรอแป๊บนึงไม่เป็นไร มันมุดไปตี ไซเบอร์พัง ลุ้นอย่างเดียวนะตอนเนี้ย เฮ้ยแต่ว่ามันก็โดน damage จากไอ้นี่อยู่นะแมวส่งของอะ แต่ว่าจระเข้เนี่ยมันมีจังหวะของมันอยู่นะป่ะจังหวะถอยหลังมันจะมีเวลาหยุดนิดนึงครับเราก็ยังพอสร้าง damage ได้บ้างนะถ้าเอาแมวโจมตีเร็วๆมาสู้อะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ลุ้นก่อนครับว่าจะชนะไหม คือถ้าจระเข้ตายคือชนะได้เลยนะ ตรงตัวอื่นไม่ยากแล้ว นี่แค่จระเข้แล้วทุกคนมันน่าจะมีธาตุอื่นแล้วก็ มอนตัวอื่นอีกนะครับในอนาคตที่เราจะต้องเจอแล้วก็เป็นตัวโหดๆแล้ว แต่ที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้เลยที่ผมเคยเห็นก่อนก็คือไอ้เจ้าลิงครับ ลิงท่าซากลิงยักษ์อะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบ หลายๆคนได้บอกไว้ว่ามันโหดมากๆนะ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะได้สู้ตอนไหน ใกล้ตุยยังอะ โจมตีนานแล้วอะ ไซเบอร์พังมาอีกรอบแล้วครับ อ๋อระยะไม่อยู่ตรงนี้เหรอ เอ้าโอเคไป รีบตีป้อมให้แตกครับ จะได้จบด่านนี้ไปเนาะ แหม ยังมีปลาตัวนี้โผล่มาอีก เรียบร้อยชนะสักทีเนาะ ด่านนี้แจกอะไรอะเล่นยากจัง ตามแมวตำนานครับก็โอเคอยู่นะ